ได้เยอะๆ ทุกจุดทุกหม่อง
น้องฟอร์จูน
ปลอดภัย ขอทีมงาน น้องฟอร์จูนจงโชคดี 3 2 1 ไป
ไปได้เสยครับ สวยงามครับ สุดยอดการเดินทางอีกแล้วครับบินดี
ทาง เงียบมากๆจังหวะสุดท้ายเป็นเกลียวนะครับ
เงียบมากๆครับ ก็มารอลุ้นกันเด้อครับเด้อ
จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียว
เป็นเกลียวเบิ่งสีซ้ำใด
อย่าดอกลงอย่าดอก
เบียดออก
อย่าดอกไปลง
โอ้เบียดแล้วครับเบียดแล้ว
โยกเป็น
ยก เป็นติดเรียบร้อยครับ โอ้อยู่สูงอยู่ครับโปรดติดตาม ติดแล้วเด้อครับเด้อมาเอาใจรุ่นใจเสียซอยน้องฟอร์จูนครับ มือน้ำเทวดาครับไอ้กินะครับ
หางดี
หางดีแล้วครับรุ่นต่อไปครับ เบื้องต้นครับ
ใส่หัวดอมอยู่นะครับตอนนี้หัวดอมแล้ว
ใส่หัวดอม
แต่กะต้องวน ให้ได้นะครับรูปลักษณ์แบบนี้ นิ่งจนเป็นตะยานท่านนิ่งมากๆนิ่งเบา
โอ้โหแต่เสียบแต่เนาะ นิ่งเบา
น่ากลัวอยู่เด้อท่านรูปลักษณ์แบบนี้นะครับบ่วนนะครับ
บ่วนครับโจโลนิ่งลงมานะครับ
บ่วนเลยนะครับ
ว่ามันโจโลอยู่ถ้ามันพลิกตัวยามใดมันสีหางเสียบไง แล้วอันนี้มีเบาดีครับ สงสัยได้ติ๊บ <laughs> ได้ติ๊บเลยบอกเบาดีครับ ของไฟสิเป็นอย่างไรวะยังหูครับ มัน
ตอนนี้เริ่มทิศทางวนเบาๆ
วนเบาๆครับถ้าวนเบาๆนี่ก็สิลง
แต่เป็นไฟที่ดากบานๆนะครับรูปลักษณ์แบบนี้ยังไว้วางใจบ่ได้นะครับ
ได้ครับ ไว้วางใจ
ไว้วางใจบ่ได้ที่ยังจะเกิดขึ้นได้นะครับรูปลักษณ์แบบนี้ แนมไว้จ้องไว้ครับ160ผ่านไป
160ผ่านไปครับ
180ผ่านไป
180ผ่านไปครับ ไฟมันบนนี้200ผ่านไปครับ
วนลูกวน วนไวบักคิดวนไว
หวาดเสียว
วนไวบักคิดวนไว
มันบ่วนมันยานเสียบครับ
บอก คือบอกขึ้นครับเจ๊บอกให้วนกับบอกให้วนเลยเนาะ
ลงท่าเดียวเลย
วนไว้ วนให้มันแปลนปานหัวล้านเจ้าของนั่นวน วน240ผ่านไป
240ผ่านไปอดเอา
ปล่อยควันอีกแล้วบาดนี้ นั่นนั่นหยุด มึงอย่า มึงอย่า มึงอย่า
โอ้ การแบบลุ้นเอาใจช่วย บักทิด มึงอย่า
บักทิด
บักทิด
งานแม่ทิด
งานแม่ทิด
วนไว้ หมุนอยู่ด้วย
หมุนอยู่บ่ ใช่ปะ ชี้นะ ชี้นะ
270ผ่านไป
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
บักทิด
อ๋อ ได้อยู่ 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 เบาอยู่ เบาอยู่ แต่ว่ามันขวาง มันขวาง มันบ่วน มันย้านมันเสียบ <laughs> นะครับ เห็นว่าเหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพอยู่ครับ โอ้ นอนดีครับ แต่ว่ามันบ่วน คันมันวนมันสิเสียบ
กระเป๋าท่าน แต่ว่าผมหวาดเสียวเลยครับ
มันบ่วนครับ
มันก็อยู่สูงเด้อล่ะ
อยู่สูงอยู่ครับ
300ผ่านไป
300ผ่านไป โอ้ 40 50 นี่ล่ะ
อาจจะในสภาพนี้มันไม่ใช่ปัญหาท่าน ข้อสำคัญคืออย่าหยุดวนกะลั่นแก้วนะครับ
จะลั่นแก้วนะครับ ค่อยๆ เมบลงมา
วนไป 320ผ่านไป
ผ่านไปแล้ว
30ผ่านไป
30ผ่านไป
ถ้าบ่เสียบ 40ผ่านไป
40ผ่านไป มันสิ 55อยู่อ่ะ
เอาเสียบาดนี่ โอ้ย จังไรครับ
จังไรครับ
จังไรครับนะครับ ไว้สะพานราคาเสียบเลยนะครับ 350
350 น้องฟอร์จูน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ